ฉะนั้นควรที่จะทำจริงจังเพื่อให้จิตใจของเราสงบสักครั้งหนึ่ง ถ้าเราสงบครั้งหนึ่งแล้วต้องจำให้ดีนะ ต้องจำไว้ให้ดีว่าถ้าจิตใจสงบเป็นสมาธิต้องจำไว้ให้ดี ถ้าจำไม่ดีนี่เราตั้งใจปฏิบัติมาใช่แล้ว วันนี้ฝึกหัดจิตใจจิตใจเลยสงบเป็นสมาธิแหม 2-3 ชั่วโมงเลย4 ชั่วโมง สุขจริงๆวันนั้น เลยจำไม่ได้จำการปฏิบัติไม่ได้ เมื่อจำปฏิบัติไม่ได้เวลาทำที่หลังนะก็ไม่ถูกวันนี้ ก็ไม่ถูกทางเดิม แล้วก็ไม่ถูกทางเดิมมันก็ไม่สงบสักทีที่บัดนี้ เหมือนเราขับรถเข้าบ้านของเรานี่แหละเราไปซอยไหนไปถนนอะไร แวะตรงไหนผ่านตรงไหนเข้าไป ถ้าหากว่าเราไปบังเอิญมันเนี่ยมันไปถูกหรือไปเมืองนั้นหรือจังหวัดนั้นเนี่ย มันไปกลางคืนเนี่ยไม่สังเกตมันไปที่หลังแล้วมันไม่ถูกที่บัดนี้มันจำไม่ได้ นี่การปฏิบัติก็เหมือนกันจำไม่ได้กันเข้าสมาธิไม่ได้เลย นั่งอยู่ในป่านั่งอยู่ที่โน่นที่นี่มันสงบดีจริงๆทุกวันนี้ทำยังไงก็ไม่สงบเป็นยังไงท่านมันจะไปถามมากเลยทีเดียว เหตุฉะนั้นเราเจริญเมตตาภาวนา ตั้งแต่เริ่มต้นนั้นเจริญเมตตาภาวนากำหนดอย่างไร ปล่อยวางนิวรณธรรมสิ่งรบกวนนั้นอย่างไร จิตสงบเข้าไปอยู่ในระดับขณิกสมาธิอยู่ในอารมณ์อย่างไร แล้ววางอารมณ์นี้แล้วเข้าไปในอารมณ์ใหม่จิตสงบเป็นอุปจารสมาธิอยู่ในอารมณ์อะไรต้องเข้าใจ วันนี้เราวางอารมณ์นี้จิตสงบลงเป็นอัปปนาสมาธิแล้วเขาอยู่ในอารมณ์อะไรจิตใจนั้นต้องจำไว้ให้ดี เมื่อเราจำให้ดีแล้วเราจะเข้าสมาธิทุกวันทุกวันเลยบัดนี้ อย่าให้มันขาด เพื่อให้จิตใจของเรานั้น ชำนาญที่สุดในการเข้าสมาธิ จึงจะเข้าสมาธิได้ง่ายไม่ถึง5 นาทีเลยนั่งแป๊บเดียวมันก็สงบเพราะเขาเข้าทุกวันก็ชำนาญ นั้นเราทุกคนนี่ชำนาญในการขับรถเข้าบ้าน ถ้าขับทุกวันทุกวันวันละหลายเที่ยวเนี่ยไม่หลงซอยเลยไม่หลงทางเข้าบ้านเลยก็ถูกต้องก็ฉันนั้นเหมือนกัน ที่ตรงนี้ก็อยากฝากไว้ในการปฏิบัติฝึกฝนอารมณ์จิตใจ เพื่อจะให้มันมีความสงบติดต่อกันตลอด เมื่อจิตเราฝึกฝนอารมณ์จิตใจให้สงบดีแล้วนั้น มีประโยชน์อะไร บัดนี้เราจึงจะได้พากันเจริญ วิปัสสนากรรมฐาน วันนี้จะหาเรื่องเหตุเรื่องผลต่างๆที่ทำให้เกิดความทุกข์ความวุ่นวายเกิดขึ้น เราทุกข์กันอยู่ทั่วบ้านทั่วเมืองทั่วโลกเนี่ยทุกข์เพราะเหตุอะไร เราจึงจะศึกษาเรื่องนั้นเข้าใจได้ง่าย มาจากต้นเหตุอะไร แล้วเราจะดับเหตุนั้นที่มันเป็นทุกข์อยู่ เราไปดับที่ปลายเหตุไม่ได้เพราะศาสนานี้ทำเกิดจากเหตุดับเพราะเหตุ ก็มีเหตุซะก่อนมันจึงมีผล ถ้าไม่มีเหตุไม่มีผลสักอย่างเลย มันเป็นอย่างนี้เหตุฉะนั้นจึงฝึกฝนอบรมจิตใจนี้ให้สงบเป็นอย่างดีซะก่อน และสามารถที่จะ จ้องดู ความคิดอ่านของตนเองได้เพราะกิเลสมันอยู่ในใจดังได้กล่าวมานั้นเป็นต้น ความโลภความโกรธความหลงนั้นไม่ได้อยู่กับตัวคนมันอยู่ที่จิตใจมัน ไม่ได้อยู่ตัวคน มันอยู่กับจิตใจ จิตใจดวงนี้มันไม่เคยไม่ได้ตายเนี่ย มันเจ็บข้อมูลไปหลายภพหลายชาติเนี่ย มันพวกเราทั้งหลายที่จะมีความเลื่อมใสในพุทธศาสนาเนี่ย ก็ต้องเคยศึกษาอบรมมาก่อนแต่ชาติอดีตจิตใจนั่น วันนี้จิตใจที่ได้ถูกอบรมไว้แล้วนี่มาเกิดชาติใดภพใดเขาก็สนใจของเขาเอง เขาก็จะปฏิบัติไปเรื่อยๆถ้ามีครูมีอาจารย์ชัก นำพานำทางที่ถูกต้องเขาก็เจริญรุ่งเรืองขึ้นไปทุกภพทุกชาติที่ทำให้ตนเองนี้เจริญก้าวหน้าในทางการปฏิบัติคือการอบรมจิตใจของเราจะดีขึ้นเป็นระดับระดับ ไม่ใช่จะเอาชาตินี้ได้ชาติเดียวเลยทีเดียวง่ายๆมันต้องอบรมมาหลายชาติแล้วที่พวกเรามีความเลื่อมใสอย่างนี้ เหตุฉะนั้นการที่ฝึกฝนอบรมจิตใจจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ อันนี้พูดให้ฟังเรื่องสั้นๆเพราะ อาจจะกินเวลานานฟังกันมาเหนื่อยมากแล้ว การทำสมาธิ ให้ทำจริงจังหน่อยอย่าทำเล่นมัน ถ้าหากเราทำเล่นมันก็ไม่เห็นของจริงนะทำจริงก็จะเห็นของจริง มีความสุขจริงๆนะ จิตใจที่มีความสุข ตอนนี้นะจิตใจสงบ เราก็จะเห็นพบความสุขเลยนี่การปฏิบัติครูบาอาจารย์ทั้งหลาย สอนอยากให้เราฝึกฝนอบรมจิตใจของเรา เราก็จะมั่นใจว่าการฝึกฝนอบรมจิตใจนี่สำคัญที่สุดในชีวิตของคนเรา เพราะจะเป็นยังไงถ้าใจของเราไม่ดีเนี่ยเราเห็นชัดเจนเลยจะมีทุกข์เนี่ยถ้าอยู่ที่ไหนมันทุกข์หมดในโลกเนี่ย เราจะอยู่บ้านหลังใหญ่หลังโตมีเงินหลายแสนล้านก็แล้วแต่ มีรถไม่รู้กี่แสนแสนคันก็แล้วแต่มัน ถ้าใจทุกข์แล้วมันไม่มีความสุขเห็นชัดเจนไหม ไม่มีที่อยู่เลย ถ้าทุกข์ใจมันเป็นอย่างนี้ ถ้าสุขใจนี่ไม่ต้องมีเงินมากมีพอใช้พอจ่ายนิดๆหน่อยๆบ้านก็ไม่ต้องหลังใหญ่มากอะไร เขาจะมีความสุขต่างกันเขาอยู่สบาย แต่ตรงนี้แหละการฝึกฝนลมจิตใจเพราะเขารู้จักทางถูกทางผิด ที่เขาคิดขึ้นมาแล้วก็แก้ปัญหาของตนเองได้ ไม่ได้มีความทุกข์และทมใจอยู่ จึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นพระพุทธองค์จึงทรงสอนให้พากันฝึกฝนอบรมจิตใจ แต่เครื่องรบกวนทั้งหลายนั้น มันก็มี มันก็ไม่สงบไปง่ายบางบุคคลเขาเรียกนิวรณธรรม จิตใจบางบุคคลนี่ฝึกยังไงมันก็ไม่สงบสักทีมันฟุ้งซ่าน คำว่ามันฟุ้งซ่านก็คือมันไม่สงบคุมมันไม่ได้สักที มันก็ไม่เหนืออื่นไกลจากสติสัมปชัญญะเหนือไปไม่ได้ ถ้าฝึกสติสัมปชัญญะได้ควบคุมได้ทั้งนั้นแหละ แต่เราควบคุมไม่ได้แล้วก็ว่าใจของผมใจของฉันมันไม่สงบสักทีท่านมันเป็นยังไง มันไม่ใช่ของเรา แต่ว่าเป็นใจของเรา มันคุมไม่ได้มันยังไม่เป็นของเราเสร็จคุมไม่ได้ให้มันอยู่ที่ไหนมันอยู่ไม่ได้ มันไปอยู่ตลอดอย่างนี้แล้วก็ว่าแต่ของเราของเรา เราต้องสามารถควบคุมดูแลจิตใจของตนเองให้อยู่ที่ไหน ให้คิดอยู่ตรงไหนให้อยู่ตรงนั้นเสียก่อนถึงจะควบคุมได้นะ ให้นิ่งอยู่ก็ต้องนิ่งอยู่ จะให้อยู่จุดไหนอยู่ นั่นแหละผู้ที่ควบคุมจิตใจได้ ให้ไปสงบอยู่ตรงไหนก็อยู่ได้เมื่อเราคุมคนเนี่ยเรามีกำลัง พอมีกำลังแล้วคนไม่มีกำลังเราจับไม่ให้เขาไปไหนไง เป็นอย่างนั้นคือมีสติ ควบคุมจิตใจของเราให้สงบเป็นสมาธิอยู่กับข้อธรรมกรรมฐาน บัดนี้ถ้าหากว่าเราสงบทุกวันทุกวันแล้ว เป็นหน้าที่ของพวกเราที่จะพิจารณามันพิจารณาเรื่องเหตุเรื่องผลต่างๆพิจารณาลัดเลยจะให้เพื่อจะไม่มีเสียเวลาว่าพิจารณาจิตในจิตเลยดูความคิดของตนเองแต่ไม่ก็รวมไปทางคำพูดและการกระทำมัน เดี๋ยวนี้ทุกวันนี้ถ้าหากว่า คนที่ยังไม่จิตใจไม่สงบเขาคิดไม่ออก เวลาไปทำอะไรนะทำให้เกิดทุกข์ทั้งตนและคนอื่นเดือดร้อนวุ่นวายหมด ยังไม่รู้เลยว่าตนเองทำผิด นี่สิต้องไม่เสก แต่ถ้าจิตใจสงบจะรู้ โอ้เราทำสิ่งนี้เองเป็นเหตุ ทุกข์จึงเกิดติดตามมาอย่างนี้ ไม่ต้องไปศึกษากับคนอื่นหรอกถ้าหากเราพิจารณาได้ก็จะเข้าใจถ้าหากว่ามันยังไม่มีสติปัญญาอยู่มันจำเป็นต้องศึกษากับครูบาอาจารย์ โอ้ละคนทั้งหลายก็ทำเรื่องอย่างนี้เองทำให้วุ่นวายเกิดขึ้นในบ้านในเมืองหรือในครอบครัวก็ดีทำให้เกิดทุกข์เพราะเหตุเรื่องอย่างนี้ พอรู้จักจับเหตุได้ท่านเราหยุดเลยหยุดในการกระทำเรื่องเหตุทุกข์ดับทันทีเลยในพระศาสนาเป็นอย่างนี้ ลองพิจารณาดูวันนี้ถ้าจิตใจของเราสงบแล้ว วันนี้พูดคุยกันมันถกมันเถียงมันทะเลาะวิวาทกันมันจะทุบจะตีจะฆ่ากันเบียดเบียนกันเกิดขึ้น โอ้มันพูดอย่างนี้เองมันเดือดร้อนวุ่นวายมันไม่สงบ มันเป็นอย่างนี้เองเหตุมันพูดอย่างนี้ นี่มันจับหลักได้อะเมื่อจิตใจสงบ แท้จริงมาจากความคิดก่อน มันคิดเรื่องอย่างนี้เองว่าท่านคิดให้ทุกข์ มันทุกข์กันอยู่อย่างนี้มันคิดขึ้นมาแล้วมันทำให้เกิดทุกข์ ดูอย่างง่ายๆว่าบางทีตนเองคิดทำไมตนเองทุกข์อยากให้คนอื่นทุกข์ด้วย มันเป็นอย่างนี้ความคิด ถ้าเรารู้อย่างนั้นเอ๊ะเราคิดแล้วมันทุกข์เราไม่อยากทุกข์เราไปคิดทำไม ถามตนเองอย่างนี้จะเข้าใจได้ ถ้าหากจิตสงบเป็นสมาธิแล้วเข้าใจได้ โหเราคิดอยากให้คนอื่นมีความทุกข์ แต่เราคิดอยู่มันก็ทุกข์ ถามตนเองว่าอยากทุกข์ไหมไม่อยากทุกข์ไม่อยากทุกข์ไปดื้อคิดทำไมมันทุกข์ทำไม ต้องไม่เสกให้จิตใจสงบเราก็จะรู้เข้าใจเรื่องอย่างนี้โหเรานี่เองเป็นต้นเหตุ ถ้า